ข้อสิบเจ็ดแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะจบแล้วนะคะ หน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในข้อ ข้อใดที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวกกอไก่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ขอไข่เรียกร้องสิทธิให้กับคนต่างชาติ คอควายคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย งองูรับคำร้องเรียนตรวจสอบในกรณีที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้น เขาบอกหน้าที่นะคะหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ข้อใดอ่านอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะข้อใดที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับความกับการอำนวยความสะดวกนะที่เกี่ยวข้องนะคะกับการอำนวยความสะดวก กอไก่ส่งเสริมไม่ใช่แล้วค่ะส่งเสริม ตัดไป เรียกร้อง ก็ไม่ใช่อำนวยความสะดวกนะคะเป็นการเรียกร้องค่ะตัดไปนะคะ คุ้มครองสิทธิมนุษยชนในในประเทศไทย เอคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเอใช่ไหมอำนวยความสะดวกใช่ไหมยังไม่แน่ใจ ทิ้งไว้ก่อน งองูรับคำร้องเรียนตรวจสอบในกรณีที่มีการละเมิดสิทธิ มนุษยชนเกิดขึ้นอันนี้คือรับคำเรียนร้องเรียนคำร้องเรียนรับนะคะรับคำร้องเรียน อันนี้คือการอำนวยความสะดวกไหมคะรับคำร้องเรียนค่ะ คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้ององูค่ะรับคำร้องเรียน ครูก็มีเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆให้นักศึกษานะคะคือหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองนะคะ การคุ้มครองสิทธิมนุษยชนก็มีหน้าที่ดังนี้นะคะข้อหนึ่งตรวจสอบและรายงานการกระทำหรือการละเลิกการละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ข้อสองนะคะคือมีเสนอและนโยบาย ในการปรับปรุงกฎหมายข้อบังคับต่อรัฐสภาและคณะกรรมการรัฐมนตรีเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนข้อสามส่งเสริมการศึกษาการวิจัย และการเผยแพร่ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนข้อสี่ส่งเสริมความร่วมมือและการประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการองค์การเอกชนและองค์การอื่นๆในด้านสิทธิมนุษยชน ข้อห้าจัดทำรายงานประจำปีเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนภายในประเทศและเสนอต่อรัฐสภาข้อหกอำนาจหน้าที่อื่นๆตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะซึ่งจะเห็นว่าข้อสิบสองข้อสิบเจ็ดนี้นะคะก็คือเราก็ต้องอ่านโจทย์ให้ชัดเจนนะคะนักศึกษาต้องอ่านโจทย์ให้ชัดเจนและครอบคลุมนะคะแล้วก็อ่านให้จับใจความให้ได้ในใน keyword นะคะเขาเรียกว่า keyword คำสำคัญนะคะคำสำคัญต่างๆของคำถามนะคะให้ได้ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะ ตีโจทย์ปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ ค่ะ